ซอยราชพฤกษ์ 23 นะครับ ติดปั๊มปตท.เลยฮะ ปากทางเลยครับ ตรงนี้นะ ครับวันนี้มาทานก๋วยเตี๋ยวนะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อ แม่ยุภานะครับ ราชพฤกษ์ 23 นะครับ ติดกับปั๊มปตท.เลยนะฮะ เป็นร้านเพิงธรรมดาอย่างนี้นะครับ อย่างนี้แหละครับ อร่อยแน่นอนฮะ
หนูก็จะพี่ต้องการอะไรมันมาพูด ก็เขาก็พี่ต้องการบอกเออมันผ่านแล้วนะมันเถอะ
ผมสั่งเป็นมาม่า2 ก้อนนะครับ ตอนนี้
ไม่เคยคิดอะไรอยู่แล้ว
นะครับเนื้อตุ๋นครับ น่าทานมากครับ
เขาช่วยส่งมา3,000 กว่าบาทเหลือก็ให้มันไปนะให้ดีกว่าที่ได้ค่าไอ้เนี่ยประชาชนเกี่ยงไหมหนู5,000เลยนะพี่แหลมหนูเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วหนูไม่เอาเขาถึงบอกใครทำอะไรแม่งก็ได้อย่างนั้นน่ะ
ครับตอนนี้ก็เป็นราคานะครับ ราคาณปัจจุบันนี้นะครับ วันเดือนสิงหาคม 2565 นะครับ
ก็คือพี่
ขายมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
10 กว่าปี 10 กว่าปีแล้วพี่
10 กว่าปีแล้วเหรออ๋อ
จ้า
แม่ยุภาคือคนไหนครับ
คนนี้ค่ะ
อ๋อ คนนี้แม่ยุภานะครับ
ค่ะ
<laughs> นี่แม่ยุภาราชพฤกษ์ 23
แม่ยุภาค่ะ
อ๋อ นะครับ เนื้อเปื่อย ชิ้น ขายดีไหม หมดทุกวัน ใช่ไหมฮะ
ก็เป็นบางวันบางวันก็ปลายเดือนอาจจะเงียบหน่อย
<laughs> อ๋อ นี่น้ำตกครับ เขารีวิวได้ 4.7 นะเนี่ย เกือบเต็ม 5 แล้วเนี่ย ร้านเนี้ย นี่ครับ
ว่าไงลูก รู้
เดี๋ยวผมไปเองครับ ครับ
ขอบคุณค่ะพี่
นี่นะครับ ทานกันครับ อันนี้นะครับ สั่งมานะครับ เป็นพิเศษนะครับ มาม่า2ก้อนนะ จุกๆเลยครับ นี่ มีทั้งเนื้อสดนะครับ มีทั้งเนื้อเปื่อยนะครับ แล้วก็ลูกชิ้น เดี๋ยวผมซดน้ำก่อนนะครับ รสชาติอร่อยเลยนะ เนี่ย ที่จริงแทบไม่ต้องปรุงก็อร่อยนะ แต่คือมันจะไม่มีรสเผ็ดก็ใส่ไปหน่อยนะครับ ใครชอบเผ็ดนะครับ รสชาติเปรี้ยวคือรสชาติมันกลมกล่อม โดยที่แบบถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ทานเครื่องปรุงเนี่ยก็ทานได้เลย ครับพี่
โกโก้
มาโกโก้เลยเป๊ปซี่มาโกโก้
เอาเรื่องอะไร
ไม่สดค่ะ
โกโก้สตรอเบอรี่มะพร้าว สตรอเบอรี่แก
สตรอเบอรี่ไข่มุก สตรอเบอรี่ไข่มุก โกโก้เจ๊ด้วย เอาโกโก้
ทานเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พิเศษนะของผมนะ ก็ 70 บาทนะครับ ผักไม่อั้นนะครับ กินได้ตามสบายเลยนะฮะนี่ร้านตรงนี้นะครับเพลิงอย่างนี้นะ อร่อยมากนะ คือรสชาติของน้ำซุปอะโอเคเลยนะครับ อร่อยจริงๆนะ ติดกับปั๊มปตทนะครับ ราชพฤกษ์23 นะครับ มาแวะกันได้นะครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับ